เป็นเกียรติมากเลยครับดีใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นนี่คือมาเดินพรมแดงนะแล้วก็ไม่รู้ว่าทำตัวไงทำตัวไม่ถูก แต่ก็พยายามแบบเต็มที่ว่าก็ถามแม่ว่าแบบเฮ้ยเราต้องเดินยังไงต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายก็โอเคเดินผ่านมาแล้วจบแล้วก็ไปลุ้นกันต่อข้างในแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
เอาจริง
น่าจะเป็นลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
แห่งปีเนาะใช่ลูกทุ่งแห่งปีครับรางวัล
อ่า
แต่ละทีแต่ละทีแม่ยก
อะไรนะ
ไม่ได้
ออกงานแต่ละทีแม่ยกมาให้กำลังใจเต็มไปหมด
ก็ออกงานแต่ละครั้งเขาก็มาให้กำลังใจแทบทุกงานแหละครับเพราะว่าส่วนมากมาเจอกันแม่เขาก็เป็น happy เหมือนแบบว่า เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต้องทำในชีวิตคือการมาเจอกันมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วปี
ใจไหมคะหมายถึงว่าเวลามาแล้วเห็นแม่แม่มานั่งรออยู่อะไร
สบายใจเพราะว่าเป็นงานข้างนอกครับก็จะแบบ คือแถวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคนคุ้นเคยคนรู้จักแล้วเขาจะมาจองที่กันแต่แบบหัววันเลยมาเขียนชื่อแม่นั้นแม่นี้ไม่ได้แปะเก้าอี้ไว้บางทีก็ไปเขียนชื่อทับของเจ้าภาพ
อ่า
ทางแบบผู้ใหญ่ลูกค้าอะไรก็เขียนทับฉันจะนั่งตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม
ใช่ก็ตลกดีน่ารักดีครับ
ปีนี้กี่กว่าปีแล้วในวงการบันเทิงสำหรับเรา
หมายถึงว่า
ที่เราอยู่ในวงการนี้อะครับ
ประมาณ4 ปี 3-4 ปีครับก็ happy ดีใจที่เจอพี่ๆดาราหลายๆคนเขาก็รักน่ารักกับเรามากเลยครับแล้วก็หนูก็พยายามแบบพัฒนาตัวเองในทุกๆวันจริงแล้วก็เป็นอีกงานหนึ่งงานหนักนะเพราะว่ามัน จะต้องแบบว่าฝึกฝนตัวเองทุกวันน่ะ
ครับแล้ว4 ปีที่ผ่านมาในวงการบันเทิงงานของเราอะเราได้ประสบการณ์อะไรกับมันบ้างครับที่ต่าง
เยอะประสบการณ์เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการ control งานหรือว่าแบบว่าการแบบว่าแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าการปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยครับ
มันมีอะไรที่รู้สึกว่ายังปรับตัวไม่ได้ไหมถึงแม้จะอยู่มา3-4 ปีแล้วเรารู้สึกเรายังรับมือกับเรื่องนี้ไม่ได้เลย
รับมือกับเรื่องนี้ไม่ได้เลยคือการตื่นมาร้องเพลงตอนเช้า
เอ้า
ไม่ชอบร้องเพลงตอนเช้า
ทำไมเสียงมันยังไม่มาหรือว่ายังไง
มัน ใช่เสียงยังไม่ตื่นตัวเองมันยังไม่ตื่นเลยเสียงมันจะตื่นได้ไงอ่ะ
นอนกี่โมง
จ๋า
หนูนอนกี่
ก็แล้วแต่วันวันถึงตี 2ตี 3
ไม่แล้วมีคนจ้างงานเช้าด้วยเหรอ
และตรงๆและตรง
มี คนจ้างงานเช้าก็มี
เรายื่นเงื่อนไขไหมบทใหญ่แบบว่าถ้างานเช้าเรียกได้ต้องเรียกนะ
ไม่เลี่ยงหรอกเงินทั้งนั้น
รับหมดรับหมดเนาะ
ไม่เลี่ยงเงินทั้งนั้นรับเงินเอาไว้ก่อน
แต่ว่าเสียงเราก็ออกใช่ไหมสำหรับในการร้องเพลงตอนเช้า
ออกบ้างไม่ออกบ้างตอนเช้าก็แล้วแต่เอาเงินไว้ก่อน
เออ
ตื่นไม่ตื่นก็ว่ากันอีกที
ก็คือรับหมดทุกงานถ้าเกิดใครจะมาจ้าง
ใช่รับหมดทุกงานร้องเพลงทุกช่วงเวลาได้หมดเลยครับ
แต่ก็แอบขอร้องว่าอย่าจ้างเช้าเกิน
เช้าเกินก็จะมีแบบว่าแบบงอแงไงงอแงมันจะไม่ตื่น
เช้าสุดกี่โมง
เช้าสุดกี่โมงนี่ก็ประมาณ10 โมงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เราตลกนี่ไงเออตลก
เออ 10 โมงมันก็เช้ามากแล้วอะ
เพราะว่าเขาเดินสายดึกไง
และช่วงนี้นักร้องเป็น เสียงอักเสบกันเยอะมากเรามีวิธีดูแลตัวเองยังไง เรามีอาการไหม
หลายๆคนแบบคนเป็นเยอะเสียงอักเสบเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าแบบ
โต้โต้
พวกเราจากรวมบีนะครับขอบคุณทุกคน
นะ มีโทรโข่งไหม ได้
เลยขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจ
ไม่อักเสบเลยทั้งปีอักเสบเหมือนงานนี้แหละ
เออ
ในวันนี้นะครับ
แต่ว่าตัวอาจจะไม่ได้มี
ก็
วันนี้เรามาลุ้นไป
ปัญหา
ไม่มีครับมีแค่แบบว่าบางทีเสียงแหบเพราะนอนน้อยแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
ด้วยกัน พูดได้ไหม
แต่ช่วงนี้
แต่เราก็มีวิธีดูแลมันอยู่ใช่ไหมลูกมีวิธี
โอ้โหพก
สวัสดีครับผม
ยาอมยาฉีดเต็มหมดเลยเต็มกระเป๋าเลย
เดี๋ยวเราก็จะเข้านี้
แต่ช่วงนี้งานเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วย
เดี๋ยวเสียงดนตรีต่อ
สภาพอากาศไข้ หวัดอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้รับผลกระทบใช่ปะ
และก็เดี๋ยวรอดูกันว่าวันนี้
ก็มีหวาดระแวงบ้างเวลาระคายเคืองคอแต่มันก็แบบว่าเอ้ยระแวงว่า
ใครเข้าชิงมีรางวัลอะไรก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผม
ฉันติดหรือยังวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบดูอาการไปเรื่อยคือแค่เจ็บคอเฉยบางทีอ่ะ
เดี๋ยวได้ยินเสียงหล่อโคราชแล้วนะ
พี่อะไรเนี่ยพี่ขอถามเรื่องนึงมันมีดราม่าในโซเชียลอะไรเงี้ยกับดราม่าเรื่องคิวของต้นข้าวที่มันเป็นดราม่า
สวัสดีครับ
อ๋อ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุก
อยากจะบอกอะไรไหมตรงนั้นอะไรเงี้ย
อธิบายอะไรยังไง
คนนะครับ
บางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ดีกว่า
เรื่องดราม่าก็แบบเขาก็เคลียร์กันไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเป็นการเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆเลยบางท่านก็แบบได้คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวหนูเองกับตัวน้องไม่ได้มีอะไรเจอกันก็รักสวัสดีกันพี่สาวทักทายกันน้องน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ในส่วนของการที่ทะเลาะกันก็เป็นในเรื่องของการที่ไม่เข้าใจกัน
ครับผมสวัสดีครับครับ ครับผมก็ วันนี้พวกเราก็มาเชียร์
เป็นบุคคลท่านอื่นไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็แบบ
พี่ๆน้องๆบ้านโรมบีนะแต่ว่า
ในเรื่องของโซเชียลเขาได้คุยกันว่าเอ้ย
โรมอาจจะไม่ใช่เข้าชิงแต่ก็
อธิบายกันในคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็มี
เป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้เข้าชิงทุกคน
ทะเลาะต่อยตีกันเป็นเรื่องปกติก็ปล่อยเขาเคลียร์กันไปเราก็แบบถ้าเรา joy แล้วก็คือจบ
คิดไหมว่าจะเป็นดราม่าใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นโซเชียลมันคือแบบต่างฝ่ายต่างแบบสองฝั่งอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับเบสคร
คิดว่าจะแรงไหมก็
ับ
ไม่ได้คิดว่าจะแรงคิดว่าแค่แบบอาจจะมี
ครับผมก็วันนี้นะครับก็ให้กับพี่ๆทุกคน
คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของ FC แต่ละท่านแต่ละคนที่แบบว่าอาจจะไม่ถูกใจกันบ้างถูกใจกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติของคนนะเนาะแต่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่การแบบว่า
ก็ ให้กำลังใจพี่ๆ
แก้ไขสถานการณ์ของแต่ละคนแบบว่ามันจะแก้ไขยังไงถ้าคนถ้าเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็แล้วแต่ครับ
ครับผมสวัสดีครับอู๋คร
แต่ตัวัเรากับตัวน้องโอเค
บ
ปกติเลยน้องก็น่ารัก
ครับผมก็
เรียกมาสวัสดีกันนู่นนี่นั่นยังคุยกันอยู่เลยใช่
วันนี้เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนเลยครับผม
อยาก จะบอกอะไรกันทั้งสองบ้านที่ยังตีกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ส่งกำลังใจให้ ครับ ทุกคนดีครับผม
อยากจะบอกอะไรกับทั้งสองบ้านตีกันอยู่
แฟนคลับ
ขอบคุณครับ
ก็ถ้ามันเหนื่อยก็พักเถอะ เหนื่อยก็พักใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่าไปแบบไปนู่นไปนี่ให้มันเครียดเยอะปวดหัว กินข้าวไม่อร่อยฟังเพลงให้เพราะก็พอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนัทนะครับ
โอเค